ไร่เติมสุข
สวัสดีครับวันนี้ไร่เติมสุขจะพามา ติดตามการปลูกอ้อยข้ามแล้งครับ ซึ่งในตอนนี้จะเป็น ตอนที่ ติดตามผลหลังจากที่ปลูก เอาอ้อยลงแปลงปลูกได้ประมาณ 15 วันนะครับหรือว่าครึ่งเดือน นะครับเรามา ติดตามดูกันว่าการ อัตราการงอกของต้นอ้อยเนี่ย อายุ 15 วันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็เป็นอ้อย สายพันธุ์ขอนแก่น3นะครับเป็นอ้อยที่ปลูก ทำน้ำตาลนะครับ อายุก็ได้ประมาณ 15 วันนะครับ จะมีการแตกหน่อขึ้นมาจากดิน บางต้นนี่ ก็ คลี่ใบครับออกมาเป็น2ใบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูในแปลงกัน ครับ อัตราการขึ้นค่อนข้างดีนะครับ ช่วงที่เราปลูกก็คือดิน กำลัง เหมาะสมเลยสำหรับการปลูกนะครับ ทำให้อ้อย เจริญเติบโตหรืองอกได้ดีนะครับ เดี๋ยวอ้อยเขาก็จะ งอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ก็คืออันนี้เพิ่งเริ่มขึ้นมา บางต้น ก็ขึ้น โตแล้วนะครับบางต้นก็เพิ่งแตก หน่อขึ้นมาจากดินแบบนี้นะครับ ยังขาวอยู่เลยนะครับ เขาก็จะ แตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆครับดันดินขึ้นมา ก็จะหนาตาขึ้นไปเรื่อยๆ มองไปก็จะ เห็นแต่ต้นอ้อยนะครับ ต้นหญ้าจะยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า สภาพหน้าดินจะค่อนข้างแห้ง ครับหญ้าก็ จะ แตก เป็นเมล็ดหรืองอกขึ้นมาไม่ได้ครับ ดินขาวแห้งเลย แต่อ้อยเนี่ยอยู่ ด้านในแปลงอยู่ใต้ดินเนี่ยดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ครับ อ้อยจึง แตก ตาแตกต้นขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้หาก จะ วางระบบน้ำช่วยก็สามารถทำได้แล้วนะครับ แต่เราจะลองดู ลุ้นฝน ในช่วงฤดูแล้งก่อนนะครับ ว่าเขาจะมาตกให้หรือไม่ครับ เพราะว่าถ้าเราวางระบบน้ำไป ดินมีความชุ่มชื้นแล้วเนี่ย หากฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ จะทำให้น้ำขังในแปลงอ้อยอ้อยเน่าแล้วก็ จะเสียหายครับทำให้อ้อย มีการหยุดการเจริญเติบโตหรือว่าตายได้นะครับ ก็เลย ยังไม่วาง ครับรอ ดู สภาพอากาศไปอีกสัก15 วันนะครับ ถ้าหลังจาก15 วันแล้วเนี่ยฝนยังไม่ตกลงมานะครับ เราก็ อาจจะต้องมาวางระบบน้ำช่วยเขา เพื่อให้เขา สามารถ งอก แตกตาได้ มากที่สุดนะครับ ป้องกันความเสียหายจากการที่เขาขาดน้ำหรือว่า สภาพอากาศแห้งแล้งมากเกินไปนะครับ มองไปก็ดูสวยแล้วนะครับ ดู เป็นต้นอ้อยขึ้นมาสีเขียวๆเต็มพื้นที่เลยนะเป็นหมอกเลยนะครับ ดูตรงระหว่างร่องนี่ ยิ่งเห็นชัดนะครับว่าอ้อยขึ้นเป็นแถวสวยงาม เป็นสีเขียวๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเห็นดูตรงนี้อีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูแล้งของประเทศไทยเราเลยนะครับเดือน ปลายเดือนมีนาคมแล้วจะเข้าเดือนเมษายนเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ หรือว่าปีใหม่ไทย ซึ่ง ทุกปีฝนก็จะตกลงมานะครับ ตกลงมาให้ในช่วงสงกรานต์นะครับ เราก็เลยรอว่าปีนี้จะตกหรือเปล่านะครับ ครับมองเห็นเป็นแถวเลย ครับ ฝากกด ถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พวกเราแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปต่อไปของเรานะครับว่า ต่อไปเราจะทำอะไรกันนะครับการปลูกอ้อยข้ามแล้ง แล้วก็ ปลูก อ้อยข้ามแล้งแบบไร่เติมสุขของเรา เป็นยังไงบ้างผลผลิตเป็นยังไงการ เจริญเติบโตของอ้อย เป็นอย่างไรนะครับการ ดูแลรักษาหรือว่าการบำรุงอ้อย แต่ละขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับว่า สภาพอากาศหรือการปลูก ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยทำกันอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ